นิทานอีสปห่านอยากเป็นหงส์ เรื่องราวของความอยากเป็นอย่างอื่น การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีห่านตัวหนึ่งที่มีขนสีขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติได้มอบให้แก่มัน และเจ้าห่านก็คิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยงามที่สุดในฝูง แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่มันกำลังว่ายน้ำอยู่ริมทะเลสาบ มันก็ได้เห็นฝูงหงส์ขาวบริสุทธิ์กำลังโผบินอยู่บนท้องฟ้า หงส์แต่ละตัวมีคอยาวสง่างามและขนสีขาวสะอาดตาห่านตัวนั้นรู้สึกอิจฉาหงส์เป็นอย่างมาก มันคิดว่าหงส์สวยงามกว่ามันมากมายนัก ตั้งแต่นั้นมาห่านตัวนี้ก็เริ่มไม่พอใจในตัวเอง มันอยากจะเป็นหงส์อยากมีคอยาวสง่างามเหมือนหงส์มันพยายามเลียนแบบหงส์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการยืดคอการกางปีกหรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำมันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนหงส์ให้มากที่สุด แต่ไม่ว่าห่านตัวนี้จะพยายามมากเพียงใด มันก็ยังคงเป็นห่านอยู่วันยังค่ำ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของตัวเองได้ ห่านตัวนี้พยายามมากจนทำให้ตัวเองเหนื่อยล้า และในที่สุดมันก็ป่วยลง ข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องห่านอยากเป็นหงส์สอนให้เราได้รู้ว่าเราควรพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ และไม่ควรไปอิจฉาหรืออยากเป็นอย่างคนอื่น การพยายามที่จะเป็นคนอื่นจะทำให้เราหลงทางและเสียเวลาไปเปล่าๆ เราควรที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในแบบของเราเอง คำถามเพื่อการสนทนา ทำไมห่านถึงอยากเป็นหงส์ การที่ห่านพยายามเลียนแบบหงส์ทำให้เกิดอะไรขึ้น เราจะนำข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง